เอาละครับผมก็หวัดดีน้องๆทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีคนคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้พี่รีวิวห้อง นี่ทรงผมเป็นไรเนี่ย ผมยังไม่ยาวนะครับทุกคนตอนนี้ก็รีวิวห้องครับทุกคนครับนะมึงไม่รู้จะอยากดูอะไรนักหนานะครับโอเคมาเดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับผมนะต้นจากประตูเลยครับจากเดินเข้ามาในประตูนี้ปิดไว้อยู่นะ <laughs> นะครับสำหรับ รีวิวห้องก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรีวิวให้เดี๋ยวสำหรับ บ้านเอาไว้ก่อนนะทุกคนนะนี่ครับ หน้าตาหล่อเหลา <laughs> เจ๊ว่ะนี่ก็เป็นตู้นะเดินเข้ามาจากประตูก็จะเป็นตู้นะครับ ตู้ เก็บ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตู้เสื้อผ้าเนี่ยหน้าตามันอาจจะหวานแหววไปนิดนึงนะ นี่เป็นเสื้อผ้านะทุกคนนะนี่ก็มีอะไรไม่รู้แป้งแคร์โอ้โหเต็มไปหมด ก็คือแม่เขาซื้อมานะครับก็เลยผมก็เลยมาใช้นะตู้นะผมไม่ได้ซื้อเองนะครับเดินเข้ามาอีกผ่านตู้เข้ามาปุ๊บก็จะเป็น เตียงนอนไม่ใช่เตียงนอนนะเป็นฟูกนอนเลยแหละโอ้โหแสงก็เต็มเลย เป็นเตียงนอนนะทุกคนนะนี่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดไฟให้นะครับผมปุ๊บนี่เปิดไฟทุกหลอดเลย <laughs> นะครับผม ส่วนโต๊ะคอมเอาไว้ก่อนนะเป็นเตียงนอนครับเดินเข้ามาจากประตูนะครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมปึ๊บประตูอยู่นี่นี่ประตูนี้ ปึ๊บเดินเข้ามาปุ๊บเป็นเตียงนอนเป็นตู้แล้วก็เป็นเตียงนอน นะครับเป็นสามารถได้จัดไหมตอบเลยว่าจัดครับปุ๊บเพราะว่าเพิ่งซักมานะครับซึ่งซักมาปุ๊บแล้วก็เอามาปูไว้ก็เลย ปูเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะ หน้าต่างใหญ่ๆเลยอันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนะครับผมฝั่งนี้นะครับประตูหน้าต่าง นะครับก็เปิดได้นะครับผม แหมทำไมกล้องรู้สึกมันมัวๆยังไงไม่รู้วะนะครับมันน่าจะย้อนแสงนะทุกคนนะผมมาทีนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่เล่นเกมแคสเกมนะครับก็จะเดินเข้ามาปุ๊บเป็นตู้โต๊ะแคสเกมนะครับนี่รกชิบหายเลยอันนี้กำลังดูตลกหกฉากอยู่นะครับทุกคนก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ก็งานก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่านะผมจะทำงานกลางวันนะครับทุกคน นะครับอันดับแรกก็เดินเข้ามานี่นะครับเดินเข้ามาจากประตูเมื่อกี้ก็จะเจอพัดลม ปึ๊บมันจะมีทางเดินผมจะทำทางเดินไว้เล็กๆนี่เป็นปลั๊กไฟอาจจะรกๆหน่อยนะครับทุกคนครับ นะมัน ห้องคนโสดอะเนาะ นี่เป็นพัดลมครับพัดลมตัวใหญ่ๆนะเปิ้งๆเลยนะเป่าไป ผมว่าจะซื้อพัดลมไอเย็นอยู่นะครับ <laughs> มันร้อนเหลือเกินนี่เป่ามา ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้วัดนะทุกคน <laughs> เก้าอี้วัดนะครับ คือตอนนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะก็คือตอนนี้เป็นอัปเกรดเป็นผ้าม่านตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะก็คือผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะตอนนั้นเดี๋ยวถ้ามีรูปเดี๋ยวจะขึ้นมาให้นะแต่ว่ามันผมไม่มีรูปนะ ก็เปลี่ยนเป็นผ้าม่านนะผ้าม่านมึงผ้าม่านนี่ <laughs> ผ้าม่านเป็นไม้ไผ่ครับทุกคนครับโอ้โหราวเป็นไม้ไผ่อะเอาคิดดูเอา <laughs> นะครับผมราวเป็นไม้ไผ่อันนี้ก็จะเป็นกล่องพวกคอมพิวเตอร์นะพวกอุปกรณ์อะไรสักอย่างนี่ก็เป็นไม้กันสั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนี่ เป็นกล้องนะครับผม อันนี้ก็เป็นจอยนี่เป็นจอยนะครับอันนี้เป็นกล่องเคสนี่จอยตัวนี้นะครับ จอยตัวนี้นะครับผมก็เป็นเก้าอี้วัดนะทุกคนนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอมนะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นนี่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะ ไม่ใช่ CPU เนี่ยอย่าไปเรียก CPU นะอันนั้นมันคนแก่เขาเรียกกันนะ CPU นะอันนี้เป็นเครื่องสำรองไฟนะทุกคน ประมาณ 20,000อะไรนี่แหละผมไม่รู้นะซื้อมานะครับก็ไฟกันไฟดับไฟกระชากนะครับ เรามาดูส่วนของโต๊ะคอมกันบ้างนะอันนี้เป็นเก้าอี้นะเก้าอี้ที่นั่งเล่นเลยนะที่ทุกคนเห็นนะ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล้องที่ไว้ส่องเวลาเล่นเกมนะครับนี่ กล้องเวลาส่องนะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเวลาส่องกล้องส่องมาตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บส่องมาตรงนี้ปึ๊บนี่ครับเราก็จะเห็น
เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับครับผมโอ้ติดอ่างไปแล้วนะครับผม ติดอ่างไปสักงั้นเลยให้ตายเถอะ นะผมจะคลิปนี้เราจะ เอาปานเจริญกันช่างนะผมออกงานแล้วกันนะครับผมนะ ก็ หลังจากที่ไม่ได้ออกงานก็เป็นเวลาหลายวันนะทุกคนนะนี่ครับโอ้ยทำไม
อันนี้จะเป็นการ์ดจอนะครับนี่3060 Ti นี่เป็นชุดน้ำอันนี้เป็น CPU นะครับนี่ที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละอันนี้เป็นตัวดับกลิ่นนะครับทุกคน ดับกลิ่นนะครับห้องจะเป็นสีเทาเทาเทาอ่อนๆนะครับ อันนี้โต๊ะคอมก็จะมี อันนี้เป็นต้นไม้นะครับ <laughs> ไปซื้อมานะครับทุกคนประดับประดับประดับแล้วมีอันนี้ด้วยนะ มีไอ้ไฟด้วยไฟลุงนี่เป็นไงแล้ว ไฟนะครับแต่ว่าที่จริงมันยาวกว่านี้นี่มันขาดนะนี่ไฟเดี๋ยวผมจะถ่ายกลางคืนให้ดู อันนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับเราอันนี้หูฟังอะไรก็ไม่รู้ราคา600กว่าบาทเนี่ยไมค์มันดีผมก็เลยซื้อไมค์มา <laughs> อันนี้เป็นจอยนะครับ Logitech นะครับ ที่ซื้อมาเล่นเกมนะครับดีมากจอยตัวนี้ อันนี้นี่นะจอยขับไมโครครับก็คือผมจะติดตั้งไว้ สองข้างของเก้าอี้นะมันจะได้แบบ สมดุลนะครับนี่เดี๋ยวออกให้ดู โอ้ยเหี้ย ลมเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยนะครับนี่ครับผมนะก็เป็นจอยดีๆเลยเนี่ย นะครับก็ราคา2ตัวนี้ 3,000 นะ <laughs> แรงมากครับอันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะที่เป็นคีย์บอร์ดอะไรไม่รู้ผมเล่นอย่างเดียวครับนี่
โทษทีครับพอดีขั้นต่ำมันต้อง 200
เนียบ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงซื้อมานานแล้วลำโพงมันแถมกับมือถือโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะ รีวิวให้ดูแล้วนะเอาเหี้ยคว่ำมึงคว่ำได้ไงวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟที่ไว้ชาร์จแบตไว้เปิดไฟเปิดอันนี้มีไฟด้วยนะนี่ไฟ USB นะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นี่ปึ๊บ นี่นะครับผมเวลาแคสเกมก็จะเปิดไฟมาให้มันส่องหน้าจะได้ขาวๆนะครับ นะครับผมนี่อันนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดเฟซ ก่อน <laughs> ปึ๊บนี่เฟซผมนะนี่เปิดเฟซโอเค นะครับก็เดี๋ยวปิดไฟไว้ก่อนมันแสบตานะครับทุกคนแสบตา ปึ๊บนี่ครับผมปิดปึ๊บนี่ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคอมนะครับ เรามาดูหลังเครื่องกันบ้างเลย นี่ครับหลังเครื่องโอ้โหรกมากอันนี้เป็นตัวขยาย USB นะทุกคนนะ ขยายนะครับเป็นอันนี้จะเป็นบลูทูธนะเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นบลูทูธเป็นเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็เป็นจอยนะครับ <laughs> ซื้อมามันครบเลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นเครื่องนะอันนี้กระจกนี่แตะไม่ได้นะเพราะว่ามันร้อนนะเดี๋ยวมือเราเย็นๆเนี่ยมันจะแตกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกข้างใต้ก็ไม่มีอะไรครับนี่ โอ้เก้าอี้วัดมึงหล่อมากเลยก็คือตอนนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะก็คือมันเหลือเตียง ยังไม่มีนะสังเกตว่าเตียงยังไม่มีผมเอาฟูกวางไว้ข้างล่าง เตียงแล้วก็มีแอร์นะครับแอร์ ติดข้างบนนะอันนี้เป็นฝ้านะทุกคนนะ ถ่ายไฟดูก่อนอันนี้เป็นฝ้านะไฟนี่ติดเองนะทำเองนะครับ ทำเองเลยแหละนี่ ปึ๊บนะครับผม อันนี้ก็ห้องก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นไฟนะอันนี้เป็นผ้าม่านเพิ่งซื้อมาเพิ่งได้มาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเองนะครับ ก็เหลือแอร์เหลือเก้าอี้เหลือเตียงนะครับ3อย่าง หลักๆที่มันแพงนะแต่เอาไว้ก่อนนะไว้อัปเกรดที่หลังนะ อันนี้ก็จะเป็นคอมนะครับคอมของผมที่ใช้งานนะครับก็ถามว่าแรงไหมก็แรงพอสมควรนะอันนี้การ์ดจอก็อยู่ข้างในนะครับอันนี้เป็นมือถือนะครับนี่เป็นมือถือ อู้ดู มือถือที่ใช้งานนะครับนี่อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก iPhone 7 นะ เมื่อก่อนได้ใช้อยู่แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับไปใช้อันนี้ที่ถ่ายนี่เป็น iPhone XS นะเนี่ย นี่มี Shopee ดังมาด้วยนะทุกคนนะโอ้โห ก็ประมาณนี้ครับห้องอันนี้ก็จะเป็นผนัง เอาไว้ซับเสียงไม่รู้จะซับได้หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องสัญญาณ Wi-Fi นะครับทุกคน Wi-Fi ก็ต่อมาหาคอมเลยปุ๊บนี่เล่นอยู่เครื่องเดียวในโต๊ะนี่ก็ประมาณ 4,000 อันนี้ก็เป็นแสนเลยนะเนี่ย ทั้งหมดนี่เป็นแสนแล้วนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับผม ภาพรวมนะครับทุกคนก็ เก้าอี้วัดนะ <laughs> พัดลมใหญ่อันนี้พัดลมอยู่บ้านนานแล้วอันนี้เป็นการ์ดจอฝั่งนี้ก็จะเป็นพระนะครับทุกคนข้างบนนี่เป็นพระ พม่านี่ผมก็เพิ่งติดไปนะครับโอเค ก็คนอยากดูนะครับเยอะเดี๋ยวผมจะถ่ายกลางคืนให้ดูด้วยนะเดี๋ยวจะถ่ายกลางคืน มืดๆตอนมืดๆเลยตอนนี้มันยังไม่มืดนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวถ่ายกลางคืนให้ดูด้วยนะครับผม โอเคผมก็ตอนนี้ก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายให้ดูเล่นๆนะครับอันนี้เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะผมจำชื่อไม่ได้แล้วนี่ต้นไม้นะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น ไม่มีอะไรครับนี่ข้างหลัง อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะนี่เป็นปลั๊กไฟที่ทำขึ้นเองนะครับทำเองนะเนี่ย ทำเองนะปลั๊กไฟนี่ต่อเองนะครับ อันนี้ก็เสียบ อันนี้ก็จะเป็นเสียบตัว นี่ ตัวเครื่องสำรองไฟนะครับแล้วเอาปลั๊กของคอมพิวเตอร์มาเสียบตรงนี้นะครับมาเสียบตรงเครื่องสำรองไฟนะทุกคนนะนี่ ประมาณนี้ครับข้างลิ้นชักเหรอ ลิ้นชักก็จะไม่ค่อยมีอะไรครับไว้ทิ้งขยะนะ <laughs> ก็จะมีเครื่องระบายความร้อนนะที่ไว้ใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นพวกสายชาร์จนี่ครับผมไอ้ไฟที่มันขาดนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตไม่ได้ใช้นะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับนะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับสำหรับคนที่ชอบนะสำหรับคนที่ขอมาก็ดูสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ขอมาก็ไม่ต้องดูก็ได้ <laughs> นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายแล้วครับนะประมาณนี้คร่าวๆนะ ก็นี่แหละที่นั่งอัดเกมให้ทุกคนได้ดูกันประมาณนี้นะครับลกชิบหายเลยนะครับผม โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกได้เดี๋ยวส่วนรีวิวบ้านนะมีคนขอมาเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับนี่ครับผมสำหรับคอมนะสเปคคอมใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับไปดูได้นะครับ คอมเครื่องนี้นะครับ จออันนี้27 นิ้วใช่หรือเปล่าวะ27ครับผม27 นิ้วนะ27นะครับไม่ใช่24นะ27นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 ทุ่มแล้วผมง่วงแล้วนะทุกคนนะ <laughs> กำลังดู stream I have CPU นะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะ นี่ 5 ทุ่มแล้วพูดดังไม่ได้ <laughs> 5 ทุ่มแล้วปิดไฟให้ดูครับปุ๊บนี่โอ้ย สวยงามนะเนี่ย อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ตอนกลางคืนนะทุกคน ว้าว ก็ ไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ครับก็ เรียบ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 ครับไม่ถึงกับหรูมากนะ แต่ว่ามันจะมีไฟข้างบนด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่มีไฟ เขาเรียกไฟฝ้านะครับผมไฟเพดานนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ผมไม่ค่อยเปิดหรอกไฟตัวนี้นะครับ นี่ ปึ๊บประมาณนี้นะครับผม โอ้โหประมาณนี้ครับสำหรับตอนกลางคืนนะครับก็ คือผมไม่ค่อยเปิดนะไฟหลอดนี้ มันจะทำร้ายตานะทุกคนไว้เปิดแบบ สังสรรค์เล่นๆเฉยๆนะครับนี่ก็ บรรยากาศก็5 ทุ่มแล้วนะครับนี่ ครับดูเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็จะนอนแล้วนะครับทุกคน ก็กำลังงอมๆแล้วจะง่วงแล้วนะครับอันนี้ก็ กล่องไวไฟอยู่ข้างบนนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ